สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark นะคะ วันนี้จะพามา อัปเดตสถานการณ์พายุหิมะนะคะณประเทศเดนมาร์กนะคะ ที่เมือง Viborg นะคะ ตอนนี้หิมะถล่มหนักเลยค่ะ แต่ว่า เพิ่งจะตกเมื่อตอนช่วงเช้านะคะ ก็เลยยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวให้มาดูนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้รถก็มาเกตถนนอยู่นะคะ รถก็เริ่มจะปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ โอ เค love ทุกคนค่ะ ไม่รู้รถใครนะไปเขียนของเขานะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหิมะก็ตกลงมาปกคลุมเหมือนเดิมนะคะ หิมะตกใส่ตานะคะแสบตาไปหมดเลยค่ะดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ จับขาตั้งกล้องไม่ทันนะคะทุกคน แรงมากเลยอ่ะ ดูสิหิมะก็ ไอ้นี่เข้ามาข้างในนะคะ ดูสินะคะเนี่ยเสื้อขาวไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนดาดฟ้านะคะ ดูว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบนอกได้ละ ดูความหนาของหิมะนะคะ เปิดประตูได้ยากมากแล้วค่ะ ขนาดบนนี้นะคะ หิมะยังเต็มเลยค่ะ ออกมายากมากเลยค่ะทุกคน หิมะเริ่มหนาค่ะ นี่ขนาดอยู่ ข้างบนดาดฟ้านะคะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันค่ะ ดูสภาพบนดาดฟ้านะคะทุกคน เก้าอี้นี่ มีแต่หิมะนะคะ โอ้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ถนนนะคะ ดูสิคะ ไปค่ะทุกคน ลงไปข้างล่างนะคะ ดู หนามากเลย ดูสภาพตัวเองนะคะทุกคน ให้ดูสภาพ เสื้อนี่กลายเป็นสีแบบว่าขาวๆเลยค่ะ หนาว มือนี่เย็นเฉียบกลัวโทรศัพท์น็อกนะคะ อันนี้ห้องออกัสนะคะ หิมะเริ่มเข้ามากอดหน้าต่างแล้วค่ะ มีแต่คนบ้านะคะ มายืนตากหิมะค่ะ <laughs> ดูสิ ดูลมแทบจะปลิวแล้วค่ะทุกคน ลมแทบจะปลิวแล้วค่ะ ดูสิคะ แก้มแดงหมดแล้วค่ะ ดูความแรงของลมนะคะทุกคน นี่ขนาดอยู่ในชายคานะคะเนี่ย ยังแรงขนาดนี้เลย แล้วหยุดตั้ง10 กว่าวันไม่ตกนะ มาตกวันที่คนจะต้องไปทำงาน แล้วก็พรุ่งนี้ออกัสต้องไปโรงเรียนนะคะทุกคน สงสัยต้องสงสารลูกอีกแล้ว ได้ลุยหิมะไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกกี่วันนะคะ กลับเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน หนาวมากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพี่กันไปข้างนอกนี่ต้องใส่เสื้อผ้ากี่ตัวนะคะ กี่ชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นพาก้านะคะ พาก้าตัวนี้ดีมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าป้องกันได้ลบ20 องศานะคะตัวนี้ เป็นพาก้านะคะ ดีมากเลยค่ะ ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเอาผ้าพันคอออกก่อนเนาะแล้วก็ใส่ตัวนี้นะ อันนี้ปกตินะ เห็นไหม ดูนะคะ ว่าต้องมีกี่ตัวนะ นี่ค่ะ นี่อีกนะคะ นี่จะเป็นเสื้อไหมพรมปกตินะคะ เห็นไหมคะ ความลำบากของคนที่นี่นะ อย่างนี้แหละไม่ค่อยจะชอบออกไปไหนนะคะ เวลาออกไปนี่มันแต่งตัวนี่ กางเกงนี่ก็ต้องเป็นบุขนนะคะ เป็น Heattech นะคะ แต่วันนี้ข้างในไม่ได้ใส่ Heattech แต่ก็เอาอยู่นะ ออกไปนี่ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่กันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ